มาดูเรื่องต่อมาค่ะ เป็นเรื่องของการท่องเที่ยวในภาคเหนือกันบ้างค่ะคุณผู้ฟังคะ ซึ่งโครงการแอวเหนือคนละครึ่งนะคะ มาแล้วค่ะคุณผู้ฟังกับแอวเหนือคนละครึ่งในปีนี้นะคะ เช็ควิธีลงทะเบียนค่ะ จำกัดอยู่ที่ หนึ่งหมื่น สิทธิ์เท่านั้นนะคะ เริ่มลงทะเบียนในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ค่ะซึ่งจากสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ภาคเหนือที่กินเวลานานนับเดือนนะคะคุณผู้ฟังส่งผลกระทบต่อภาคของการท่องเที่ยวในช่วงไฮซีซั่น สาม เดือนสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งเมืองหลักแล้วก็เมืองรอง ดังนั้นเนี่ยนายสวงเทียนทอง เอ่อ ขออภัยค่ะ นายสรวงศ์เทียนทองค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะคะ จึงได้เดินหน้าจัดทำโครงการแอวเหนือคนละครึ่ง แจกเงิน สี่ร้อย บาท เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวหลังภาคเหนือนะคะ ซึ่งในขณะนี้นะคะ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยอยู่ระหว่างการรวบรวมสินค้า แล้วก็แพ็กเกจการท่องเที่ยวต่างๆ ลงบนแอปพลิเคชันเบส เพื่อที่จะให้โรงแรมที่พักแล้วก็ร้านค้าต่างๆเนี่ยสามารถเข้าร่วมโครงการได้นั่นเองค่ะ ซึ่งวัตถุประสงค์ของโครงการนะคะ ก็คือการเปิดให้พี่น้องประชาชนลงทะเบียนรับสิทธิ์เข้าร่วมโครงการได้ทั่วประเทศ แต่ว่าประเด็นสำคัญไม่ได้เน้นให้คนกรุงเทพบินไปเที่ยวภาคเหนือ เพื่อที่จะได้ส่วนสนับสนุนจากรัฐบาล สี่ร้อย บาท แต่ว่าเน้นให้พี่น้องประชาชนในภูมิภาคเดียวกันค่ะ หรือจังหวัดใกล้เคียงเดินทางไปท่องเที่ยวระหว่างกันก่อน เพื่อที่จะกระตุ้นให้เกิดการใช้จ่ายในภูมิภาคเพิ่มเติมนั่นเอง เพราะตอนนี้นะคะ เราพูดถึงการฟื้นฟู ฟื้นฟูการท่องเที่ยวภาคเหนือที่ถูกกระทบจากอุทกภัยก่อน จึงต้องช่วยให้ผ่านโครงการนี้นะคะสำหรับ พี่น้องประชาชนที่สนใจอยากจะเข้าร่วมโครงการนี้นะคะ คุณผู้ฟังสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ผ่านทางแอปพลิเคชันเบสของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เพื่อที่จะรับสิทธิ์ได้เลยนะคะ ซึ่งจะเริ่มเปิดให้พี่น้องประชาชนลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการได้ในวันพรุ่งนี้อ่าอ่าไม่ใช่สิคะวัน อ่า วันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะคะ คุณผู้ฟัง ซึ่ง อ่า ก็จะมีรายละเอียดเงื่อนไขนะคะ โครงการแอวเหนือคนละครึ่งนะคะ ซึ่งก็เป็นโครงการกระตุ้นการท่องเที่ยวภาคเหนือหลังน้ำลดนั่นเอง ที่รัฐบาลเนี่ยอยากจะช่วยสนับสนุนเงินจำนวน สี่ร้อย บาทให้แก่พี่น้องประชาชนที่ลงทะเบียนจำนวน หนึ่งหมื่น คนนะคะ โดยผู้ที่ลงทะเบียนจะต้องจ่ายอีก สี่ร้อย บาท รวมเป็นเงิน แปดร้อย บาท เพื่อใช้จ่ายในการท่องเที่ยวต่อ หนึ่งทริป ทั้งค่าโรงแรมที่พัก ร้านอาหาร ร้านกาแฟ แล้วก็กิจกรรมในแหล่งท่องเที่ยว และถ้าหากว่าใช้จ่ายมากกว่านั้น พี่น้องประชาชนที่เข้าร่วมโครงการก็จะต้องจ่ายเอง โดยโครงการแอวเหนือคนละครึ่ง ในพื้นที่จังหวัดเชียงรายและเชียงใหม่ ตอนนี้ยืนยันความพร้อมในการเปิดจังหวัดรับนักท่องเที่ยว ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนเป็นต้นไปนะคะ ซึ่งก็สอดคล้องกับเทศกาลท่องเที่ยวสำคัญของภาคเหนือก็คืองานลอยกระทง งานเทศกาล งานฤดูหนาวที่กำลังมาถึงนะคะนอกจากนี้ค่ะทั้งสองจังหวัดที่กล่าวมาโครงการก็ยังประกาศใช้ในจังหวัดภาคเหนืออื่นๆที่ประสบอุทกภัยด้วยเช่นจังหวัดแม่ฮ่องสอนลำปางลำพูนน่านพะเยาแพร่ตากอุตรดิตถ์ ทางพิษณุโลกนะคะสุโขทัยเพชรบูรณ์พิจิตรกำแพงเพชรนครสวรรค์แล้วก็อุทัยธานีด้วยนะคะสำหรับพี่น้องบ้านเราที่อยากจะไปเที่ยวนะก็อย่าลืมค่ะวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้นะคะรีบๆลงทะเบียนเพราะว่าจำกัดสิทธิ์อยู่ที่ หนึ่งหมื่น คนเท่านั้นนั่นเองนะคะ